TikTok ไม่เคยปิดกั้นการมองเห็นของใคร มีแต่คุณเท่านั้นที่ยังไม่รู้กลไกของการทำงานของ เอ ไอ ของ TikTok คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลามาทำคอนเทนต์ใน TikTok เนี่ยเขาจะมีประโยคคลาสสิก TikTok ชอบปิดกั้นการมองเห็น ระบบ เอ ไอ วันนี้รวนไม่ยอมนำส่งอัลกอริทึมของ TikTok เปลี่ยนอีกแล้ว พวกเราคุ้นๆกับ สาม สิ่งที่พี่โน้ตเล่ามาเมื่อสักครู่นี้ไหมครับ คนส่วนใหญ่รวมถึงพี่โน้ตในอดีตด้วยเนี่ยเวลาคอนเทนต์ของเรามีคนดูน้อยเนี่ยเรามักจะโทษระบบก่อนเลย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย TikTok เนี่ยไม่เคยมีการปิดกั้นการมองเห็นคอนเทนต์ของใครเลยเพียงแต่เราเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่า เอ ไอ ที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาชอบอะไรกันแน่ ซึ่งวันนี้พี่โน้ตมีความลับข้อหนึ่งที่จะทำให้คอนเทนต์ของเรานั้นเป็นลูกรักของ เอ ไอ นั่นก็คือตัว average watch time ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็คือระยะเวลาของคนดูที่สามารถดูคอนเทนต์ของเราได้ยาวนานมากแค่ไหน ถ้าคอนเทนต์ของเราเนี่ยสามารถสร้างตัว average watch time ให้สูงได้เท่าไหร่เนี่ยระบบเขาจะมีการให้คะแนนคอนเทนต์ของเราสูงยิ่งขึ้น แล้วพอระบบเนี่ยให้คะแนนคอนเทนต์ของเราสูงขึ้นเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่ เอ ไอ จะปล่อยให้คอนเทนต์ของเรานั้นวิ่งไปหาคนได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเดี๋ยวพี่โน้ตนะครับจะมาสอนวิธีในการเช็คว่าเราสามารถดูได้ยังไงว่าตัว average watch time ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูกันให้จบนะครับ เราสามารถเช็คตัว average watch time ด้วยการกดเข้ามาตรงคำว่าข้อมูลเพิ่มเติมที่อยู่ทางขวาล่างตรงนี้เรากดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วเราเห็นไหมครับมันจะมีคำว่าเวลาดูเฉลี่ยอย่างอันนี้ของพี่โน้ตเนี่ยสามารถทำให้คนดูโดยเฉลี่ยได้ สามสิบสองจุดแปด วินาที ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคอนเทนต์ตัวนี้วิ่งไปเกือบ สี่แสน วิวแล้ว ซึ่งถือว่าสูงมากเลย เดี๋ยวเราลองไปดูอีกคอนเทนต์หนึ่งนะ ซึ่งเราจะเห็นว่าไอตัว average watch time ตรงนี้ของพี่โน้ตต่ำเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้คนดูวิดีโอของเราเนี่ยน้อยลงตามไปด้วยเช่นกัน ทุกคนเห็นไหมครับว่านี่เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งของพี่โน้ตนะ อันเมื่อสักครู่นี้พี่โน้ตสามารถทำให้คนดูเฉลี่ยได้ สามสิบสองจุดแปด วินาทีนะ แต่อันนี้เห็นไหมครับว่าเราสามารถทำให้คนดูเฉลี่ยลดลงมาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสองจุดสาม วินาที เลยทำให้ยอดชมวิดีโอของเรามันลดตามไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่คอนเทนต์ของเราเนี่ยมียอดวิวน้อยนะ ก่อนที่เราจะโทษระบบ เอ ไอ ในครั้งถัดไปนะ ลองกดดูตามวิธีการที่พี่โน้ตแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นิดนึง หรือถ้าเกิดว่าตามไม่ทันก็กดบันทึกโพสต์นี้ไว้ แล้วลองมากดดูซ้ำ และมันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราเนี่ยจะต้องไปปรับปรุงคอนเทนต์ของเราอย่างไรบ้าง เลิกโทษ เอ ไอ ได้แล้วครับ เพราะ เอ ไอ ไม่เคยปิดกั้นการมองเห็นของใครครับ เราเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ